สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะครูวิจะพาเด็กๆมาเรียนรู้ เกี่ยวกับวันแม่ค่ะเด็กๆอ่าวันแม่ เราเรียนจะเรียนรู้เกี่ยวกับความสำคัญของวันที่ สิบสอง สิงหาที่มาของวันแม่แห่งชาติ พระราชกรณียกิจ และก็คุณแม่คนดีของเราค่ะ แต่วันนี้ครูวิคะครูวิจะมาพูดถึงความสำคัญของวันที่ สิบสอง สิงหาค่ะเด็กๆ สมัยก่อนนะคะ สมเด็จพระพันปีหลวง เคยเป็นพระราชินีในรัชกาลที่เก้านะคะ ท่านได้ดูแลประชาชนในทุกๆด้านมากมายเลย จนประชาชนเห็นว่าพระพันปีหลวงดูแลประชาชนอย่างดีเหมือนลูกของท่านเองทำให้ประชาชนนั้นยกย่องท่านเป็นแม่นะคะ แล้วทุกคนก็ถือว่าวันพระราชสมภพของท่านคือวันสิบสองวันที่สิบสองสิงหาเป็นวันแม่แห่งชาตินะคะ นี่แหละคือความสำคัญของวันที่ สิบสอง สิงหา เด็กๆได้รู้แล้วใช่ไหมคะ วันแม่แห่งชาติคือวันพระราชสมภพ หรือวันเกิดของพระพันปีหลวงนั่นเองนะคะ เรานะคะ ถ้าเราเกิดเราก็ใช้คำว่าเกิด แต่ท่านเป็นพระมหากษัตริย์นะคะ เลยใช้คำราชาศัพท์ก็คือ วันเกิดก็คือวันพระราชสมภพนั่นเองค่ะเด็กๆเรามารู้จักกันนะคะ พระพันปีหลวงคือใครประวัติสั้นๆของของท่านนะคะ ท่านก็คือ เป็นพระราชินีในรัชกาลที่เก้านะคะ ท่านเคยเป็นพระราชินีในรัชกาลที่เก้านะคะ เด็กๆ ท่านก็ได้แต่งงานกับในหลวงรัชกาลที่เก้า มีลูกอยู่สี่คนหรือสี่พระองค์นั่นเองนะคะ พระองค์ที่หนึ่งก็คือเป็นพี่คนโตเลยค่ะ ก็คือ
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี อ่า เด็กๆได้เรียนมาแล้วนะคะ พระองค์นี้คือใครคะ คือพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สิบของเรานั่นเองค่ะเด็กๆ และท่านก็ยังมีน้องสองคนด้วยนะคะ ถัดจากพระองค์ท่านมาก็คือ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และยังมีน้องคนสุดท้องด้วยค่ะ ก็คือ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีค่ะ นี่แหละค่ะ ลูกทั้งสี่พระองค์ของท่านนะคะเด็กๆ
ค่ะคำว่าพระพันปีหลวงนะคะตอนท่านอยู่กับในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านคือพระราชินีในในหลวงรัชกาลที่เก้า ตอนนี้ในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านสวรรคตไปแล้วนะคะลูกท่านก็ขึ้นครองราชย์แทนก็คือปัจจุบันก็คือในหลวงรัชกาลที่สิบนะคะท่านก็มี พระราชินีของท่านนะคะดังนั้นเมื่อในหลวงรัชกาลที่สิบนะคะขึ้นครองราชย์นะคะท่านก็ได้แต่งตั้ง ให้เป็น พระพันปีหลวงหรือว่าเป็นคุณย่านั่นเองเพราะว่าท่านอายุมากแล้วหรือแก่แล้วนะคะเด็กๆเห็นไหมคะเด็กๆได้รู้แล้วว่าพระพันปีหลวงคือ แม่ของในหลวงรัชกาลที่สิบนั่นเองค่ะเด็กๆได้รู้แล้วใช่ไหมคะว่า วันที่สิบสองสิงหาเป็นวันเกิดหรือพระราชสมภพของพระพันปีหลวงใช่ไหมคะแล้วพระพันปีหลวงล่ะคือใครก็คือแม่ของในหลวงรัชกาลที่สิบนั่นเองค่ะอ่าเห็นไหมนะคะเด็กๆได้รู้แล้วใช่ไหมคะเอาล่ะคุณครูก็มีสาระ มาพูดคุยกับเด็กๆเพียงเท่านี้ค่ะวันนี้ครูวิไปแล้วค่ะบ๊ายบาย